สวัสดีครับ มาพบกับ อี พี สี่ กันนะครับ อี พี นี้ก็ ทำการเทปูนบริเวณบริเวณบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ งานที่เหลือก็จะเป็นงาน มุงหลังคาโซนซักล้างแล้วก็ ปรับพื้นปูกระเบื้องนะครับ ครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โซนสวนนะครับหน้าบ้าน ตัดหญ้าเรียบร้อย มะม่วงก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ อายุประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับมะม่วง ส่วนต้นกลางหนึ่งปีแล้วนะครับ สวนหอมยังไม่ถึงปีนะครับ นี่ครับ สวนหอม นี่ก็เป็นพื้นที่โรงรถนะครับที่เทปูนเสร็จแล้ว ความหนาของปูน คุยกับช่างไว้สิบเซน แต่ปูนเหลือ น่าจะ สิบนิดๆครับ น่าจะเลยสิบมาอยู่ ครับ นี่ก็เป็นตัวบ้านนะครับ นี่ครับความหนา เดี๋ยวให้ดูความหนานะครับ ตรงที่หนาสุดก็น่าจะบริเวณนี้นะครับ ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองเซนนะครับ อันนี้จากการคาดเดานะครับ ครับ เสร็จแล้วลงรถ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะเทประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น บริเวณข้างบ้านก็จะประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนนะครับรอบบ้านเลย นี่ครับ ส่วนนี้ลมโกรกดีมาก หาโต๊ะมาวางสักตัวคือแบบ แจ่มครับบรรยากาศดี เนี่ยครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นช่องลมผ่านมา ดูหน้าบ้านครับ ดูบรรยากาศ อันนี้ประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ส่วนโซนนี้ก็รอดู อี พี ถัดๆๆไปนะครับหลายๆถัดเลยครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนจะทำตรงเนี้ย ปรับพื้น เททราย แล้วก็หาหญ้ามาปลูกนะครับ น่าจะเป็นนวลน้อยครับเพราะว่ารับแดดเต็มๆเลย แดดทั้งวันครับตรงเนี้ยแทบทั้งวัน ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำที่ทำขึ้นมาใหม่ ครับก็จะไปลงตรงข้างถังน้ำนะครับ เพราะว่ากลัวน้ำไหลไม่ทันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ซักล้างนะครับที่จะปูกระเบื้อง ยังไม่ได้ปูนะครับอีกประมาณสองวันถึงจะได้ทำเพราะว่า ช่างบอกว่าอีกสองวันของถึงจะมาครับ แล้วก็หลังคา ครับ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆ เนี่ยครับประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็เจาะ เจาะลงมาให้ทะลุกัน ก็จะเป็น ตรงนู้นนะครับที่จะ น้ำไหลมาแล้วก็ตรงนี้ ยังไงน้ำก็ไหลระบายดีแน่นอนครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นท่อน้ำ ท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหลังบ้าน สุดยอดเลยครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่น้ำ ระบายอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ข้างบ้านกำลังล้างรถนะครับเปิดหมอลำสนุกเชียว น่ารักครับเพื่อนบ้านน่ารักที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ระบายน้ำอีกที่หนึ่ง รับท่อแอร์ห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอน master น้ำแอร์ก็จะไหลมาตรงนี้ กับ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะมาตรงนี้ ประมาณนี้ครับ นะครับ รอทำ ทำสวนเสร็จน่าจะสวยมากครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูสวนนิดนึง นี่ก็จะเป็นมะม่วงเบานะครับอายุก็ น่าจะสิบเดือนได้แล้วครับเกือบปีแล้วแหละ เพราะว่าปลูกหลังต้นนี้ประมาณสองเดือนสามเดือน นี่ครับมะม่วงเบา แต่งทรงครับ ตัดแต่งกิ่งนิดหน่อยเพื่อให้เป็นเป็นทรง ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าต้นนี้มะม่วงเบานะครับ ต้นนี้มะม่วงแก้วบ้าน นะครับ ทรงนี้เลย อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้มันเป็นทรงประมาณนี้ โดยทำแบบไม่มีความรู้นะครับ ใช้เซนส์อย่างเดียว <laughs> นี่ครับ ท่วมหัวนะครับ น่าจะสองเมตรกว่าๆละ ส่วนตัวนี้น่าจะกำลัง อีกนิดนึงก็น่าจะสองเมตร ครับ นี่ก็กะเพรานะครับ ได้กินทั้งปีครับ ก่อนนี้ ผมซื้อเป็นเม็ดมา ที่ร้านนะครับ ร้านแห่งหนึ่ง แล้วก็ผมเอาหว่านลงเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอ้อย อ้อยก็ไปซื้อน้ำอ้อยแล้วก็ขอเขาตัด มาข้อหนึ่งครับ ก็มาทิ้งไว้ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็ ประมาณนี้แล้ว ส่วนนี้จะเป็น น้ำดอกไม้นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะประมาณ สี่ห้าเดือน ห้าเดือน น่าจะประมาณห้าเดือน เพราะว่า ปลูกหลังสองต้นนี้นานมาก ครับ น่าจะประมาณสี่ห้าเดือน เพราะว่า แม่บ้านชอบครับ ผมก็ชอบเหมือนกัน กินดิบๆเปรี้ยวสะใจอร่อยครับ นี่ก็แต่งพุ่มนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมเด็ดใบเหนียว ครับ ประมาณนี้ครับ น้ำดอกไม้ ส่วนต้นนี้ครับ เป็นมะนาว มะนาวไร้เม็ดครับ ประมาณ น่าจะเกือบปีหนึ่งแล้วเหมือนกัน จริงๆมันต้นใหญ่กว่านี้ผม ตัดกิ่งออกครับ ตัดแต่งกิ่งออกแล้วก็ ตัดใบทิ้งหมด <laughs> น่าจะผิดพลาดครั้งใหญ่ครับ เพราะว่า หลังจากตัดแล้วปุ๊บ ไม่โตเลยครับ รอมาสักพักถึงแตกใบได้ขนาดนี้ ครับ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ทุกต้นเลย ปลอดสารพิษหมดเลย นะครับ ก็รอดูครับ ก็จะมี มะละกอ ผมคิดว่าจะเป็นต้นผู้นะครับ ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งแล้วครับ แต่ว่าเห็นมันเป็นร่มเงาอยู่ ก็เลยอ่ะเอาไว้ก่อน ให้เป็นร่มให้รดก่อน เดี๋ยวให้มันสูงขึ้นอีกหน่อย ถ้าเกิดไม่ร่มแล้วก็ค่อยตัดทิ้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ตะไคร้ครับ ซื้อมาแต่โลตัส กินไม่ทันครับมันแห้ง ก็เลยเอามาโยนลง เกิดเฉย <laughs> ต้นเดียวครับ เกิด แตกขึ้นมาในขณะนี้ก็ได้กินแล้วครับสองครั้ง ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ โอเคอยู่ ส่วนขาตรงเนี้ย เหมือนกันครับ ซื้อมาพร้อมกัน ก็มาทิ้งลงด้วยกันนี่แหละครับ เกิด ก็อนาคตก็ค่อย ขุดเอาไปปลูกที่อื่นนะครับให้มันโตกว่านี้ก่อน นี่ครับ สวนก็จะเว้นไว้ประมาณนี้สวนเป็นสวนกินได้ครับ สวนสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อม จริงๆมีต้นมะปรางหวานต้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ผมคิดอยู่ว่าผมจะย้ายไปไว้ตรงกลางดีไหม เพราะว่าผมจะทำสวนใช่ไหมครับถ้าช่างขนของออกหมดปุ๊บ ผมก็ว่าจะ เอาหน้าดินออกแล้วเอาทรายมาลงแล้วก็ปลูก ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้านวลน้อย แต่ว่าต้นมะปรางต้นเนี้ย เนี่ยครับ ถ้าผมย้ายมันจะตายไหม เพราะว่าถ้าเอาไว้ตรงนี้ถ้าเกิดโตมา ผมกลัวรากมันจะมา ทำให้ปูนแตกนะครับ มา ในอนาคตผมก็เลยว่าจะย้ายไว้ตรงกลางประมาณประมาณตรงนี้ครับ เพราะพื้นที่ที่เหลือไว้นี่ประมาณห้าคูณห้าเมตรนะครับ ก็ไว้ตรงกลางก็น่าจะพอดีเพราะว่าถ้าโตขึ้นก็จะเป็นแตกกิ่งก้านออกมา เป็นร่มสวยเลยครับตรงเนี้ยได้กินด้วยกินมะปราง กลัวอย่างเดียวครับ กลัวย้ายแล้วตาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาจะอยู่กับเราเขาก็น่าจะจะอยู่ครับแต่ถ้าเขาย้ายไปแล้วไม่รอดก็ ค่อยหามาปลูกอีกครับแต่เป็นต้นอะไรก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับ พระจันทร์สวยมาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีอัปเดต น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ อี พี หน้าอัปเดต สวนสักลาง ครับ ว่าจะยังไงต่อ ลายกระเบื้องก็เลือกแล้ว หลังคาก็เลือกแล้วครับ รอแค่ของมาแล้วช่างก็มาทำก็น่าจะเรียบร้อยครับแล้วก็มีเก็บสีตามตัวบ้าน นะครับ เก็บสี ตามขอบๆอย่างนี้ครับเนี่ยประมาณเนี้ยรอบบ้าน ก็เสร็จครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ